ล่าสุดครับทนายอนันต์ชัยจัดแถลงข่าวเสนอข้อเรียกร้องให้คุณปารีณาไกรคุปต์ขอโทษบุคคลที่เป็นออทิสติกและครอบครัวหลังก่อนหน้านี้คุณปารีณาไปโพสต์ข้อความกระทบ คนดูหมิ่นบุคคลที่เป็นออทิสติกพร้อมเตรียมรวบรวมรายชื่อคนพิการทั่วประเทศเพื่อใช้เป็นพยานยืนยันถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนางสาวปารีณา คือจากที่คุณปารีณาเนี่ยเขาไป โพสต์ข้อความเหมือนกับจะพูดถึงคุณก้อย นะคุณก้อยดาราวัยรุ่นเนี่ยแล้วก็ไปใช้คำว่าแหมเหมือน
อืม
ไปใช้คำว่าเหมือนเป็นลักษณะเหมือนคนออทิสติก มันก็เลย
ค่ะ กระทบจิตใจค่ะ
ใช่ฮะลักษณะไปดูหมิ่นนะฮะ
อืม
คนออทิสติกหรือไม่ ทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะฮะท่านมาพร้อมกับสมาคมสภาคนพิการแห่งประเทศไทยแล้วก็องค์กรต่างๆเกี่ยวกับคนพิการรวมทั้งสิ้น7องค์กรครับตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยครับจากกรณีนี้นะโดยเสนอข้อเรียกร้องครับให้คุณปารีณาไกรคุปต์สสพลังประชารัฐกรณีโพสต์ Facebook นะฮะแล้วไปพาดพิง คนที่เป็นออทิสติกในการเปรียบเปรยเนี่ยจนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม และยังไม่พอคุณปารีณาเนี่ยยังไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์ข้อความหมิ่นประมาทด้วย ทนายอนันต์ชัยเนี่ยบอกว่าจากกรณีดังกล่าวครับนะที่มีการแจ้งความก็แจ้งความตนเองด้วยแล้วก็บุคคลอื่นมองว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นปกติไม่ได้ไปกระทำหมิ่นประมาทคุณปารีณาแต่อย่างใด รวมถึงตอนนี้ได้เตรียมรวบรวมรายชื่อคนพิการทั่วประเทศที่มีความเห็นว่าคำพูดของคุณปารีณาเป็นการพูดดูถูกเหยียดหยามคนพิการเพื่อเตรียมนำไปยื่นเรียกร้องนะแล้วก็ร้องเรียนให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งประธานสภาผู้แทนราษฎรนายกรัฐมนตรีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อไม่ให้เข้ามาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมหลังจากที่นางสาวปารีณาแจ้งความตนเองฐานหมิ่นประมาทซึ่งรายชื่อทั้งหมดครับจะเป็นพยานในคดีดังกล่าวและหากตำรวจสน.โพธารามจังหวัดราชบุรีรับทำคดีคุณปารีณาก็ต้องทำการสอบปากคำพยานตามรายชื่อนี้ทั้งหมดก่อนจะสามารถดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหากับตัวเองได้ครับ
เดี๋ยวผมได้รายชื่อประมาณ น่าจะสัก 4-5 พันคนนี่ผมจะรีบส่งไปก่อน ก็ให้เขาสอบไล่สอบไปเลยปามาตราปวิอาญามาตรา134คุณสอบไปเลย เหนื่อยอะครับก็ผมยังร้องในเพจนะว่าคุณอย่าไปแจ้งความเลยจำหน้าที่ตำรวจเขามีงานเยอะอยู่แล้วไปฟ้องศาลนู่นไม่กี่เดือนเอาขึ้นศาลแล้วจะได้รู้ดำรู้แดงกันนี่คุณไปเล่นไปแจ้ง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 ก็ทำอย่างเงี้ยให้เป็นข่าวกระแสข่าวขึ้นมาอย่างเงี้ย นะครับแต่แล้วคุณก็ หอยทวนลมผมอะ ไปเวทีผมเลย สนามผมนู่นศาล ไม่กลัวอยู่แล้ว
ด้านสมาคมสภาคนพิการแห่งประเทศไทยและองค์กรสมาชิกนะครับในฐานะที่มีหน้าที่พิทักษ์สิทธิคนพิการก็ร่วมกันเรียกร้องครับให้คุณปารีณากล่าวคำขอโทษต่อบุคคลที่เป็นออทิสติกและครอบครัวรวมถึงให้ยุติการดำเนินคดีทางกฎหมายทั้งทางแพ่งและอาญากับผู้เกี่ยวข้องทันทีหากยังไม่ออกมาดำเนินการตามคำร้องของทางสมาคมคนพิการทางฝ่ายกฎหมายก็จะหารือกันอีกครั้งและอาจจะแจ้งความดำเนินคดีกลับคุณปารีณาเหมือนกัน อันนี้ทางคดีแต่ว่าอีกฝากหนึ่งเนี่ยก็เริ่มมีคนไปร้องเรียนนะเรื่องประเด็นจริยธรรม
ค่ะ
กับท่านชวนหลีกภัยแล้วว่าการที่คุณปารีณาเนี่ยไปโพสต์ข้อความลักษณะดังกล่าวเนี่ยมันขัดต่อจริยธรรมของสสหรือเปล่า
เห็นบอกว่าเบื้องต้นเตือนไปแล้วด้วยนะคะแต่ว่าเข้าใจว่าท่านอาจจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบด้วยนะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมแม้จากเรื่องของคุณปารีณานะคะประเด็นออทิสติก